ในเวลาที่ฝนตก กันอย่าง หนาแน่นครับ ทีมงานเราก็ไม่ได้หยุดครับผม ดูครับน้ำไหลออกจากเก๋งจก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 เลยครับ เรียกว่าวิ่งกันอย่างไม่ขาดสายครับ อ่ะ มาดูเจ้าซุปเปอร์Xครับอาจจะดูแปลกตากันหน่อยครับผม นะดูแปลกตา เพราะว่า เอากันชนเอาหน้าออกครับเพราะว่ามันไปถูกับ มวลดินแล้วก็เลย เบี้ยวหน่อยครับเลยถอดออกเลย นี่ครับ ก็ฝากไปถึง เอฟ ซี ที่ วิ่งรถดินอยู่ครับนะ ตอนนี้ทีมงานเราเนี่ยก็ไม่ได้หยุดครับผมลุยงานต่อกันเรื่อยๆเลยครับนะ ก็ เรียกว่า สู้ๆครับผม เส้นทางก็ประมาณนี้เลยครับเส้นทางนะครับ ก็เรียกว่า เอากันให้ ให้ถึงที่สุดของที่สุดนะครับ นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวรอคนขับคนใหม่สวัสดีครั้งครับเพื่อนๆชาวยูทูบครับผม ตอนนี้รถเราก็ ติดลมอยู่ ข้างข้างทางครับติดลมครับ ตอนนี้ก็ทีมงาน จอดครับจอดแล้วก็มี ทีมงาน YouTube จาก ชุมพลบุรีมาด้วยครับ มาครับผมเดี๋ยวเราจะ มาดูครับว่า <laughs> ติดลึกขนาดไหนนะครับนี่ครับทีมงานก็จอดรอแล้วครับ เพราะว่า ฝนตกหนักมากครับดูทางครับ ดูเส้นทางก็คือว่า รถน้ำ แทบจะขึ้นไม่ไม่ไหวครับผม ในท่ามกลางสายฝนเช่นนี้ครับ นี่ครับดูสภาพครับ เดี๋ยวให้ดูกันเลยครับ เอ้าแมคโครมาแล้วครับ โคมาแล้วเดี๋ยวจะต้องเอาดินออกก่อน ดูสภาพฝนครับฝนตกหนักมากครับพี่น้อง วันนี้คงจะทำงานต่อไม่ได้ครับต้องจะต้องหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ดูเอาครับ ทีมงานในไม่กล้าลงมาเลยครับ อยู่บนถนนอย่างเดียวครับ เออ <laughs> เอาเอามาให้เพื่อนๆดูครับท่ามกลางสายฝนนี่แหละ เอา โอ้ จะไหวไหมเนี่ยขึ้นไหวไหม <laughs> ฟรีล้ออย่างเดียวครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอา ปาดูดินครับ <laughs> ขึ้นไหวไหมขึ้นไหวไหมนะ โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว ไม่รอดไม่รอด
เสียไปหมดเลย
<laughs> โอ้
บอกแต่บอกไม่ทัน
เอาแค่นี้ก่อน
ฮะพี่หน่อย
เอา ฮะ
ฝนมันตกก่อนหรือว่าติดลมก่อน
ฝนมันตกมาก่อนแล้วเพราะว่า
อ๋อแล้วมันมาลื่นอยู่จุดนั้นพอดี
มันลื่นเลยอ่ะพอดีถ้าฝนไม่ตกก็ไปได้ ไม่ต้องดันครับ ขึ้นไม่ไหวแล้วครับ ขึ้นไม่ไหวแล้วก็ลงไม่ไหวด้วยครับ ต้องดันส่งอย่างเดียวครับ ดันส่งอย่างเดียวครับ เออ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็ โอ้ คงจะต้องหยุด ไว้เพียงเท่านี้ครับ อีกสองวันข้างหน้าเจอกัน
อีกสองวันหน้าเจอกันบ่
เออต้องหยุดแล้วเหรอ ดีครับ ก็ คงจะลงไม่ได้แล้วครับเพราะว่าระยะทางไปนี่ รู้สึกว่าจะ ฮารุโหดเหลือเกินนะครับ นี่ครับ ยังไม่ได้สักเที่ยวเลยครับ แม่ไม่ต้องล้างแล้วทีนี้
เป็นยังไงล่ะทีนี้
โอ้ยเพิ่งไปยังไม่ได้สักเที่ยวเลยเนี่ย
เอ้ย
กะว่าจะแม่
ได้เวลาหว่านข้าวแล้วพี่น้อง
นั่นแหละ
ลงไม่ได้แล้วครับ จอดแห้งๆแล้วทีนี้
โอ้โห
จอดยาวเลยแหละ
คงจะต้องจอดยาวครับ ฝนตกหนักมากครับ คือขึ้นไม่ได้ลงไม่ได้ครับตอนนี้
ตกตกทั่วประเทศนี่โคราชนี่ตกหนักเลย
โคราชอะตกตกหนัก
โคราชนี่ตกหนักเลยครับ
โอ้โห โอ้ยหนาว นี่ครับ คงต้องกลับบ้านกันก่อนไปล้างรถ
ชั่วคราวครับเดี๋ยวไปทำบุญ
ดีครับ
ไปไหมนี่
เจอกันที่ไหน บางกรวดบ่อ๋อ
บ้านกรวด นะครับเดี๋ยวไปทำบุญอยู่บ้านกรวดบ้านไฟไหม้นะครับ
ดีครับ เสี่ยวุฒิก็จะไป สายโทครับไปสายโท ทีมงานเรามีกันเท่านี้แหละครับ <laughs> สี่คัน สี่คัน อีกอาทิตย์หน้าก็คงจะได้เสริมทัพอีกคันหนึ่ง
อันนี้แม่อันนี้ลูก
นี่ครับ
อันนี้ใหญ่มาก
เออ
เอาไงเสียนี่
ก็คงจะกลับบ้านก่อนมั้งจอดก่อน
จอดยาวเลยเนาะ
มันไปไม่ได้แล้ว ครับ มาดูครับทีมงานเราครับอันนี้คันแม่ใหญ่ครับแม่ใหญ่ เอาน้องฟ้าใส <coughs> จอดแล้วครับจอดแล้ว ดูสภาพฝนฟ้าไม่อำนวยแล้วครับ ดีครับ โอ้ เจอฝนแบบนี้ก็ต้องจอดก่อนละครับ เอาปิดท้ายรายการครับ ปิดท้ายรายการ